ใครหารถพ่อบ้านใจกล้ารถเบนซ์ที่ราคาไม่ตก ยิ่งเก็บยิ่งมีราคาฟังทางนี้ครับ วันนี้ผมมี Mercedes-Benz นะครับ E-Class E350 W211 Van นะครับหรือ Estate ปี 07 รถเป็นรถตัวหน้าธนูเรียบร้อยแล้วหน้าใหม่แล้วนะครับ วันนี้ราคาพิเศษนะครับ เมื่อก่อนขาย1,200,000 กว่าเท่านั้น ตอนนี้นะครับ1,50,000 บาทครับ สภาพพร้อมใช้ครับ รถศูนย์ด้วยไปเจอกันครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name วันนี้ KNOW Name มาดูรถอีกรุ่นหนึ่งมีคนถามมาค่อนข้างเยอะก็คือ Mercedes-Benz E-Class โดยเฉพาะตัว body ตัวนี้รหัสของเขาก็คือ W211 ทำตลาดตั้งแต่ปี 03 จนถึงประมาณปี 08 ทำตลาดด้วยกันอยู่ 3 body ดีกว่า เป็น body ซีดานเป็น 4 ประตูกับอีก body นึงก็คือเป็น Estate ตัวนี้ เอาง่ายๆก็คือเป็นรถแวนที่เป็น 5 ประตูณตอนเข้ามามือหนึ่งตอนนั้น รถจะค่อนข้างน้อยมาก ในทุกๆ รุ่นเลย ผมสังเกตเป็นรถอเนกประสงค์พอเป็นรถนำเข้าแล้วค่อนข้างน้อยทำให้ออปชันบางอย่างนะครับจะค่อนข้างเยอะกว่าแล้วราคาจะสูงกว่าในตัวมือหนึ่งนะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถ E350 Estate หรือ Van ตัวรถเป็นปี 07 เป็นรถศูนย์ Mercedes-Benz เลยนำเข้ามาเลยนะครับไมล์ 200,000 ไมล์ที่ดูแล service มาหมดนะครับเช็คประวัติได้เลย ผมอยากให้ทุกท่านมองอีกมุมหนึ่งถ้าใครได้ติดตามรถเก่าๆนะครับจะรู้ว่าตอนนี้รถบางรุ่นในตลาดราคาขึ้นนะครับจากประสบการณ์ผมนะผมว่ามันจะขึ้นด้วยปัจจัยประมาณ 2-3 อย่างครับคืออย่างแรกก็คือที่ราคาขึ้นเนี่ยต้องเป็นรถที่เก่าระดับหนึ่งแล้วเป็นรถที่มีจำนวนค่อนข้างน้อยครับอย่างเช่นรถแวนอย่างเงี้ยนะครับผมว่ามีไม่เกินหลัก10ผมว่าเป็นแค่หลัก10หรือบางทีหลักหน่วยด้วยใครทราบเนี่ยแจ้งมาได้เลยนะทำให้ราคานะครับตอนนี้ราคามันค่อนข้างขึ้น2ก็คือตลาดมันเล่นด้วยหรือเปล่าผมว่าตอนนี้คนกำลังเข้ามาเล่นยุค 90 มาค่อนข้างเยอะเนื่องจากอย่างนี้ครับรถตอนนี้นะครับประมาณปี 07 เนี่ยผู้ใหญ่บางท่านนะครับตอนนั้นอาจจะยังไม่มีกำลังทรัพย์ตอนนี้พอมีกำลังทรัพย์แล้วก็อยากจะได้เก็บมาสะสมนะครับเป็นรถที่เอาไว้ขับเล่นทำให้ราคามันค่อนข้างขึ้นและแข็งมากตัวปกติตอนนี้นะครับที่เป็น4ประตูปกติถ้าเป็นปี 07 มันขายกันแค่อยู่ที่ 300,000 ถึง 500,000 แล้วแต่เครื่องแล้วแต่สเปคแต่ตอนนี้ราคาขายบางคันยังล้านกว่าบาทอยู่เลยแต่วันนี้คุณซื้อไว้นะครับอีกไม่เกิน5ปียังไงมันไม่ตกกว่าล้านแน่ๆผมอันนี้จากประสบการณ์ผมนะคุณได้กำไรใช้แล้วไม่ตกด้วยโดยเฉพาะบางคันเนี่ยคูเป้ตอนนี้ราคาขึ้นเยอะเลยดังนั้นคันนี้นะครับเป็นรถที่น่าเก็บใครต้องการรถตามความฝันน่าเก็บผมแนะนำคันนี้เลยเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับว่า E350 ตัว Estate นะครับปี 07 เป็นยังไงบ้างไปดูรายละเอียดกันครับตัวรถรุ่นนี้นะครับเป็นรถศูนย์รถปี 07 ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมแล้วนะครับ เป็นหน้าธนูเรียบร้อย สภาพเดิมเป็นรถที่คุณซื้อแล้วผมบอกเลยนะว่าคุณซื้อแล้วมีแต่กำไร คุณไม่มีทางขาดทุนแน่นอนครับ ในอนาคตราคาขึ้นแน่นอน เพราะบางรุ่นนี่ขึ้นเกินราคารถคูเป้แล้วด้วยนะครับ เพราะเนื่องจากว่าตัวรถแวนแบบนี้มันหาค่อนข้างยากและอเนกประสงค์ด้วย ตัวรถปี 07 เป็นรถศูนย์จาก Mercedes-Benz เลย Full Service มาทั้งหมดเลย ตัวนี้จะออปชั่นเยอะสุดนะครับ มาดูออปชั่นก่อน ตัวนี้นะครับคุณดูไฟนะ ไฟอ่ะสวยงามมากนะครับ เป็นไฟซีนอนลูกแก้วเรียบร้อยแล้ว กระจังก็เป็นกระจังเนี่ยหน้าธนูนะครับ ธนูเนี่ยเห็นไหมหน้ามันจะแหลมออกมาเลยนะครับ เห็นชัดเจนเลยว่าหน้าแหลมออกมาเปี้ยวเลยนะครับ คิ้วกันชนทุกอย่างเดิมๆนะครับ สีจะเป็นสีน้ำเงินออกม่วงๆหน่อยนะครับ เป็นสี ผมว่าเป็นสีที่หายากอีกสีหนึ่งเลย เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้าง เป็นเครื่องเบนซิน V6 หรือ 6 สูบให้แรงม้าประมาณ 272 แรงม้า พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเนี่ย ให้แรงม้ามัน 270 กว่าเนี่ย0ถึง100 ก็เคลมไปที่ 6.7 หรือ 6. ไม่เกิน7 วิอะครับ ที่ผมเคยนับนะ นุ่มนวลมาก ผมเคยรีวิวไปหลายคันแล้ว พี่ๆอาจจะได้เห็นแล้วครับ อย่างที่ 2 คือคันนี้นะครับ คุณดูนะ ทุกอย่างยังเป็น Mercedes-Benz เหมือนเดิมนะครับ คือศูนย์เขาเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ แล้วก็มี service ทุกอย่างหมดเลยนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าดี คุณดูท่อพวกนี้นะครับ ปกตินี่ไปหมดแล้วนะ เนี่ยทุกอย่างใหม่นะครับ รถเดิมๆนะครับ ถ้าคุณจะเก็บให้ราคาขึ้นนะต้องเก็บแบบเดิมแบบนี้นะครับ คุณดู ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ มีทำสีมาเล็กน้อยบ้าง ไม่มีชนหนักนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ ล้อนะครับ ตัวนี้เป็นยางมิชลินขอบ 17 ใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ที่กระจกทุกอย่างใหม่ คุณดูคิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอวังกาศคุณดูคิ้วนะครับ จริงๆอวังกาศในตัวนั้นจะเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะฮะ ยางหลังก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น rack หลังคานะครับ สำหรับรถอเนกประสงค์จะมี rack หลังคาอยู่แล้วนะครับ โดยรวมนะครับ คุณดูคิ้วคิ้วเดิมๆสวยๆเลยนะครับ มาดูข้างหลังกันนะครับ ถ้าดู curve ฝั่งนี้นะครับ คุณจะรู้เลยว่ามันอวบอิ่มมากนะครับ มันเป็นพื้นที่ที่เป็นแวนหลังตัดแบบนี้นะครับ ซึ่งเนี่ยคือ signature ของรถแวนนะครับ มันค่อนข้างจะอเนกประสงค์สามารถใช้ไว้ของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาบัญญัติว่าเป็นรถพ่อบ้านใจกล้านะ แต่โดยรวมคันนี้นะครับ คุณดูนะข้างหลังเนี่ย เดิมๆสวยๆเลยนะครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ารถพร้อมสภาพเก็บนะครับ จะเห็น E350 นะครับ เปิดฝาท้ายนะครับ นี่ก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วย นี่ครับ อีกหนึ่งออปชั่นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ อันนี้ คุณดูนะ ข้างหลังรถเดิมๆอยู่เลยนะครับ ข้างหลังก็ยังไม่เคยได้ถูกใช้เลยนะครับ เนี่ยยางอะไหล่ นะครับ ม่านตรงนี้ สามารถปิดถึงข้างล่างตรงนี้ได้นะครับ กันกลิ่นแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นม่าน ข้างหลังนะครับ เนี่ยทุกอย่างใช้ได้หมดเลยนะฮะ คุณดูสภาพแล้วกันนะครับ คุณดูกำมะหยี่นะ คุณดูนะครับ ทุกอย่างยังใช้ งานได้ดีหมดอย่างเงี้ย จริงๆรถสามารถปรับเบาะลงไปข้างหน้าได้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในครับเป็นยังไงบ้าง นะกุญแจนะครับ โอเค ผมรีวิว E350 W211 ไปเยอะมาก คันนี้เป็นหนึ่งคันที่สภาพเดิมและดีรถมือเดียวนะครับ ไมล์ 200,000 เท่านั้นนะครับ เป็นรถศูนย์ออปชั่นจะเยอะสุดเลย จริงๆ ยกเว้นแค่ซันรูฟคันนี้มี service มาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เช็คประวัติได้เลย ไมล์ 200,000 แท้นะครับ ทุกอย่างไม่มีไฟโชว์นะครับ เช็คได้หมดเลย หน้าจอตัวนี้เป็นตัวหน้าธนูแล้วนะครับ ดูหน้าจอเนี่ย หน้าจอจะเป็นตัวเรือนไมล์ที่มันเป็นสีบรอนซ์ตัดโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ตัวนี้เบาะนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้ากระจกก็พับกระจกได้ไฟฟ้านะครับ มีที่ฉีดน้ำฝน ไฟหน้านะครับ ไฟเป็นไฟออโต้ โดยรวมถือว่าหนังเดิมๆ อันนี้คือหนังเดิมๆ สวยๆนะครับ ภายในไม่มีลอกแตก ตัวนี้เป็นจอเดิมจากโรงงานเลยนะครับ สำหรับคนที่ต้องการทุกอย่างเดิมๆเนี่ย ใช้ได้หมดเนี่ยมี AUX เครื่องเสียงพอใช้ได้เนาะตัวนี้เป็นตัวล็อกกับปลดล็อกนะครับ เกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นอัตโนมัติ 6 speed นะครับ สามารถปรับ C กับ W ได้นะครับ ตรงนี้ C กับ Sport ตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ย เกียร์ถ้าสามารถจะใช้รอบต่ำนะครับ ก็ผลักเข้าไปฝั่งนี้แล้วเป็นบวกลบได้นะครับนี่เป็นเกียร์2นะครับเห็นไหม ผลักไปทางขวานะครับ เนี่ยเป็นเกียร์4นะครับ5 6นะครับ เกียร์ปกติได้นะครับ อันนี้เป็นตัว Park Sensor นะครับ โอเค นะครับ โดยรวมถือว่าดีนะครับ จริงๆตัวนี้ภายในจะเป็นสีดำซึ่งสีดำจะหายาก อุปกรณ์โดยรวมถือว่าดีนะครับ เบาะ ดูข้างบนนะครับ ดูคอนโซลนะครับ เดี๋ยวไปนั่งข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังนะครับ อันนี้จะให้ดูแผงประตูเดิมๆนะครับ เบาะ สภาพเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีม่านนะฮะ ออปชันก็จะเยอะสุดแล้วนะครับ ม่านเป็นม่านที่เราใช้มือเนี่ยแหละครับ อุปกรณ์โดยรวมถือว่าดีนะครับ ผมบอกอย่างนี้ อุปกรณ์พวกนี้นะครับ บางคันเนี่ย มันไปหมดแล้วนะครับ คันนี้แสดงว่าเจ้าของเขาดูแลมากนะครับ รถมือเดียวนะครับ นี่เป็นไฟนะครับ โอเค แอร์นะครับ คันนี้จะเป็นแอร์ 4 Zone นะครับ ปรับข้างหลังได้ด้วยนะครับ สามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะฮะ เย็นเจี๊ยบเหมือนกันนะครับ ปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะ แยกซ้ายขวาได้เลยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแวนนะครับ ตามที่ผมเปิดให้ดูแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นออปชันอีกออปชันหนึ่งนะครับ ก็คือเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ารถสภาพแบบนี้ราคาคุ้มสุดเท่าไหร่ ราคาไม่ตกแน่ๆครับ ซื้อไปมีแต่คุ้มครับ ได้เห็นสเปค แล้วก็รายละเอียดของ Mercedes-Benz E-Class W211 E350 นะครับ ปี 07 รถศูนย์ไมล์200,000นะครับ รถคันนี้มีประวัติ service มาแล้วนะครับ ดูแลชุดใหญ่มาแล้ว รถพร้อมใช้นะครับ ราคาไม่ตก วันนี้ราคาพิเศษ 1,50,000 บาทครับ ใครสนใจนะครับ โทรมาที่ 061-745-6222 ครับ 081-908-2026 หรือ QR Code ตามนี้ได้เลย อันนี้ราคาพิเศษแล้วนะครับ ผมเคยตั้งคันนี้นะครับ ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนขายกัน1.19 ล้านนะครับ หรือ1.2 ล้านแล้ว ตอนนี้ราคาแค่1,50,000เท่านั้น ใครสนใจโทรมาได้เลยครับ อยากให้เรารีวิวรถอะไร คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย